หก สาเหตุท้องอืดท้องเฟ้อ หลายคนนะครับอาจจะเกิดอาการแบบอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้สักทีเลยว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับกับ หก สาเหตุท้องอืดอาหารไม่ย่อยมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยปกตินะครับอาการท้องอืดเนี่ยก็เกิดได้จาก หลากหลายสาเหตุนะครับ แต่วันนี้เรานำมาประมาณ หก สาเหตุมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าสาเหตุโดยทั่วไปเนี่ยของการที่เรา มีอาการพวกท้องอืดอาหารไม่ย่อยท้องเฟ้ออึดอัดแบบนี้นะครับ เราจะแก้ได้อย่างไรนะ ก็ถือว่า เป็นอาการหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะเคยประสบพบเจอครับ คือเมื่อเกิดอาการท้องอืดแล้วเนี่ยก็จะมีอาการแบบแน่นท้องนะ ท้องป่อง ลมในท้องเยอะ มักจะมีอาการบริเวณกลางท้องนะครับ ด้านบน ระหว่างใต้ลิ้นปี่ โดยลักษณะหรือพฤติกรรมนะครับ ที่ มีอาการของอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยหรือมีลมในกระเพาะเนี่ยก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยทีเดียว วันนี้นำมา หก สาเหตุมาเล่าให้ฟังกันครับ ข้อแรกเลยนะครับ อาการของ ท้องอืดเนี่ยอาหารไม่ย่อยเนี่ยส่วนมากก็มาจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารครับ เพราะอะไรครับ บางคนเนี่ยชอบแบบว่ารีบรับประทานอาหารแบบไม่เคยเคี้ยวให้ละเอียดครับ เคี้ยวคำสองคำแล้วก็กลืนคำสองคำแล้วก็กลืน พูดง่ายๆว่าเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด แล้วก็กินรับประทานเร็วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นส่วนหนึ่งแหละที่ทำให้เกิด อาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยได้นะ ก็คือรับประทานเยอะด้วยบางคนเนี่ยไปทานอาหารพวกบุฟเฟ่ต์นะครับ หมูกระทะต่างๆ หรือว่าจะเป็นอาหารที่แบบ รับประทานไม่อั้นนั่นแหละ แบบเนี้ยแล้วก็รับประทานเข้าไปเยอะมาก แล้วก็รับประทานเร็ว หรือว่าเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดครับ ซึ่งอาการแบบนี้แหละ สาเหตุเหล่านี้แหละ จะทำให้เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะครับ แล้วก็จะส่งผลทำให้รู้สึกอึดอัดแน่นท้องต่างๆนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็รับประทานอาหารที่มันเผ็ดอาหารย่อยยากนะครับ พวกนี้แหละก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ หรือบางคนก็ชอบชอบรับประทานอะไรที่เป็นของดิบๆ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม ชากาแฟ พวกนี้ พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ อาจจะมีผลที่ทำให้เกิดอาการท้องอืดได้นั่นเองนะครับ ก็ต่อมานะครับ ข้อสองนะ สาเหตุของอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะ ก็มาจากการที่เราอ้วนนะครับ น้ำหนักเกินมาตรฐานนั่นแหละ น้ำหนักเกินค่า บี เอ็ม ไอ นะ ก็คือจะมีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าแรงดันในช่องท้องนั้นเพิ่มมากขึ้นนะ เกิดจากการที่น้ำหนักนั้นเกินค่ามาตรฐานนั่นเอง ต่อมาครับ สาเหตุข้อที่สามนะก็คือบางคนเนี่ยรับประทานอาหารแล้วเนี่ยก็รีบนอนนะครับนอนหลังรับประทานอาหารก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการ ท้องอืดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารับประทานอาหารเนี่ยก็ไม่ควรนอนทันทีนะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ควรที่จะนอนในทันทีควรขยับร่างกายให้มีการเคลื่อนไหวนะครับพฤติกรรมนี้นอกจากจะทำให้เรามีอาการของท้องอืดแน่นท้องแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งสาเหตุของอาการกรดไหลย้อนอีกด้วยนะก็ถือว่าอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มนะท่านกินปุ๊บแล้วก็นอนปั๊บแบบเนี้ยนะตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด อาอาการท้องอืดได้นั่นเอง สี่ บางคนเนี่ยครับอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรืออาหารไม่ย่อยเนี่ยมาจากผลข้างเคียงของยาบางประเภทครับเช่นพวกยาปฏิชีวนะหรือยาสเตียรอยด์นะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องรับประทานยาพวกนี้เป็นประจำนะครับก็อาจจะต้องลองสังเกตว่าอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนั้นเกิดจากยาพวกนี้หรือเปล่าเช่นยาสเตียรอยด์ยาปฏิชีวนะหรือยาประเภทอื่นๆครับถ้าเราไปหาหมอแล้วก็ลองปรึกษาแพทย์ดูว่าอาอาการที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากยาผลข้างเคียงของยาตัวนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็จะเป็น วิธีที่ดีนะครับในการที่จะทราบว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากยาที่เรารับประทานเป็นประจำนั่นเอง ห้า ปัญหาจากสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับ ระบบ กระเพาะอาหารอะไรแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยมาจากปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอื่นครับเช่นเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้เล็กกรดไหลย้อนนะอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะนะครับก็เลยนำมาซึ่งอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเราเป็นอะไรเกี่ยวกับพวก ทางระบบทางเดินอาหารต่างๆไหมนะครับแล้วก็ลองปรึกษาแพทย์ดูว่าอาจจะส่งผลทำให้เกิด ทำให้เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยได้นะ ส่วน ข้อสุดท้ายครับสาเหตุในการที่จะทำให้เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่าความเครียดต่างๆนะบางคนเนี่ยเกิดจากความเครียดนะครับความเร่งรีบนะครับความกดดันต่างๆก็นำมาซึ่งอาการเครียดกังวลวิตกต่างๆนะครับแล้วก็บางคนก็นำไปสู่การสูบบุหรี่ด้วยคราวนี้ก็เลยส่งผลนะครับต่อ องค์รวมว่าเออความเครียดนั้นนำมาซึ่งอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยด้วยนั่นเองนะครับวิธีการนี้ก็จะเป็นตัว บอกได้อย่างหนึ่งด้วยนะถ้าเรามีความเครียดบ่อยๆนะครับแล้วก็มีอาการสูบบุหรี่ด้วยเวลาเรารับประทานอาหารแล้วมีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะก็อาจจะมาจากสาเหตุนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้สาเหตุแล้วนะครับเราก็ต้องพยายามจัดการกับสาเหตุนั้นให้ได้นะครับแล้วก็จะได้ไม่มีอาการของท้องอืดอาหารไม่ย่อยอีกนะซึ่ง วิธีการจัดการนั้นก็ต้องไปจัดการตามวิธีที่เราเป็นสาเหตุนั่นแหละ เช่น ถ้าเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก็เคี้ยวให้ละเอียดมากขึ้น รับประทานให้ช้าลงนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารเยอะจนเกินไปนะ พวกอาหารมันเผ็ด อาหารย่อยยากก็ต้องลดลงหรือหลีกเลี่ยงก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าน้ำหนักตัวเกินค่ามาตรฐานนะ หรือว่าอ้วนนะ ก็ต้องพยายามควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายให้มากขึ้น รับประทานให้น้อยลงครับ ถ้ามีพฤติกรรมในการที่ทำให้เกิดภาวะของความเครียดนะ ทำให้เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยก็ต้องดูแลบริหารความเครียดให้ดีครับ รวมไปถึงบางคนถ้าเกิดกินพวกยาที่มีผลข้างเคียงอันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์แล้วล่ะว่าเราจะมียาตัวไหนหรือวิธีการลดผลข้างเคียงของยาที่เรารับประทานนั้นจะทำได้อย่างไรครับ รวมไปถึงถ้ามีปัญหาสุขภาพอื่นๆก็ต้องดูแลและรักษาให้เป็นอย่างดีจะได้ไม่เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยนั่นเอง ก็เป็นวิธีนะครับ เรารู้สาเหตุแล้วเราก็หาวิธีในการที่จะจัดการกับสาเหตุนั้นนะครับ ทำให้ ทำให้เรามีอาการไม่เป็นอาการของท้องอืดหรือว่าอาหารไม่ย่อยต่อไปนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นทั้งหมด หก วิธีนะครับของสาเหตุของอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย ซึ่งเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ โดยรู้สาเหตุแล้วก็ ก็หาวิธีในการแก้นั่นเอง ก็เป็นวิธีที่แบบไม่ได้ยากนะ ถ้าเราเข้าใจนะในหลายๆข้อเราก็สามารถทำได้ทันทีเลย เพราะว่าว่าข้อหลักๆแล้วที่ส่วนมากที่ทำให้เกิดอาการท้องอืดน่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานอาหารมากกว่าที่จะเจอบ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าข้ออื่นไม่มีนะ แต่ข้อที่เจอบ่อยเนี่ยน่าจะเป็นพฤติกรรมการรับประทานอาหาร เช่น การกินเร็วไปนะครับ กินเยอะไป กินอาหารที่เผ็ดมัน อาหารที่ย่อยยากต่างๆ พวกนี้แหละ ก็นำมาซึ่งการเกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย แค่แก้ข้อแรกเนี่ยก็อาจจะช่วยไปได้ส่วนมากแล้วนะครับ แต่ทุก แต่ แต่ในหลายๆข้อเนี่ยก็เป็นแค่นำสาเหตุมาหกข้อนะ จริงๆก็มีมากกว่านี้นะครับ ก็ลองดูจากหกข้อนี้แล้วก็แก้ที่ต้นเหตุเท่านั้นเอง เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาของอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยได้แล้วนั่นเองแหละครับ